กลับบ้าน มาเอาของอยู่โคกหนองนา ถนนเราระยะทางจาก โคกหนองนาสิไปบ้านสวน ถนนดีเด้ บ่ดีตั้งแต่ซอยซอกแซกเข้าไปในโคกหนองนาล่ะแต่ว่าตรงนี้ถนนดี ถนนงามแต่ว่าคือฝนสิตกละมื้อนี้ เขาเจ้าเฮ็ดปีได้สองปีนี่ล่ะ ทางลาดยางบักตอยได้สองปีแล้ว คือฝนสิตกละอากาศเป็นครึ้ม บรรยากาศรอบข้างประมาณนี้ล่ะ มีมัน เจ้าสิปลูกมันปลูกอ้อย ส่วนมาก เจ้าก็สิเป็นปลูกมันปลูกอ้อย ระหว่างทาง ฟ้าฮ้องฮึมๆมาว่านฝนสิตกที่ซั่นเด้อฟ้าวว่าซั่น แล้วเราก็มาตกเอาโลด มาเอาไม้ไผ่ มาเอาไม้ไผ่สิไปเฮ็ดคอกอัน อันเฮ็ดคอกผักหวาน ตั้งฝาสแลน เลยมาเอาไม้ไผ่ อ้อยริมข้างทาง งามดีอยู่ของเขาเจ้างามงาม ของเขาแต่เฒ่าแก่ใหญ่ก็ประมาณนี้แหละจ้ะงามงาม หน้าฝนนั่นแหล้วฝนน่ะแห้ง หาฝนสิตก ตกให้บ่ เออครึ้มมาเบิดแล้วไปตัดไม้ก็ฟ้าวว่าซั่นย้านฝนตกห่ำ ฟ้าวมาบ้าน ฟ้าวมาบ้านสวน นี่เขาเจ้าก็เตรียม ไปหว่านข้าวว่าตรงนี้ ส่วนมากก็ทั้งข้าวทั้งอ้อยสลับกันทั้งมันล่ะ เขตทางนี้ จะเป็น อ้อยเป็นมันเป็นข้าว ทางดี รถลาแล่นสะดวกกว่าเก่าแล้ว สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยเป็นทางขี้ตมโค ทางตรงนี้เป็นขี้ตมโคเดะนี่ เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาพัฒนาใหม่เดี๋ยวนี้ก็ได้สองปีแล้วล่ะถนนเส้นนี้ก็ได้ สองปีหรือว่าสามปีสองปีแล้วไป สิได้ สิได้ขับรถสะดวก แต่ถ้าซอยเข้าไปนา โคกหนองนาก็อยาก ก็อยากเป็นขี้หินดินแหน่ ฝนตกก็ไปยาก เจ้าหว่านน่ะเตรียมดินไว้แต่หว่านข้าว ตรงนี้หว่านข้าว ถนนระหว่างทาง สิกลับไปบ้านสวนแล้วเด้ มืดคือฝนสิตกนี่ล่ะครึ้มแบบนี้ล่ะ เหมือนฝนจะตกห่ำ แต่เราเบิ่งบ่ตกแล้วล่ะ เอาน้ำมารดต้นไม้ล่ะ เจ้ามาตั้งแต่ตลาด ผ่านทางเส้นนี้ สิเป็น เขาเจ้าสวนทางไปเมื่อกี้นะมันเขาเจ้าไปทางบ้านโคกสว่าง โคกหนองนาแม่ปูดวงก็อยู่ทางโคกสว่างนั่นแหละ ห่างจากบ้านโคกสว่างสองกิโลโคกหนองนา โคกหนองนามาบ้านสวนอีกก็สองกิโล ก็บ่ไกล ขี่รถแวบๆข้าวเดียว อันนี้ให้อากาศดีซะแล้วอากาศคือฝนตก อากาศดี จ้าขอบคุณที่รับชมคลิป